สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kru Elly ในวันพุธนะคะ วันนี้นะคะ Kru Elly จะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับสถานที่ทำงานของอาชีพต่างๆกันนะคะ เด็กๆรู้จักหลายๆอาชีพแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาดูอาชีพที่1นะคะ ชาวนา ชาวนาสถานที่ทำงานอยู่ที่ไหนคะ ก็ต้องเป็นทุ่งนานั่นเองนะคะ ใครเคยเห็นทุ่งนาบ้างเอ่ย ตอนนี้กำลังเขียวเลยค่ะ ต้นข้าวกำลังขึ้นมานะคะ ต่อไป คุณหมอและนางพยาบาลทำงานที่ไหนเอ่ย โรงพยาบาลนั่นเองนะคะ เชฟหรือว่าพ่อครัวทำงานที่ไหนคะ ร้านอาหาร โรงแรมต่างๆนั่นเองนะคะ คุณครู คุณครูทำงานที่ไหนคะ โรงเรียนค่ะ ตำรวจ สถานที่ทำงานของตำรวจก็คือโรงพักนั่นเองนะคะ พ่อค้าแม่ค้าอยู่ไหนเอ่ย สถานที่ทำงานก็อยู่ที่ตลาดนั่นเองนะคะ ทหารล่ะคะ ทหารอยู่ตามชายแดน คนขับเครื่องบินกัปตันทำงานที่ไหนคะ บนเครื่องบิน แอร์โฮสเตสทำงานต้อนรับบนเครื่องบินเลยนะคะ นักร้องนักแสดงทำงานตรงไหนเอ่ย ทุกที่เลยใช่ไหมคะ ที่เขามีการจัดงานต่างๆนะคะ มีคอนเสิร์ตนะคะ มีละครที่ต้องไปถ่ายทำนะคะ นี่ก็เป็นสถานที่ทำงานของอาชีพต่างๆนะคะ เรามาทบทวนสระอีกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ อีกา ทาสี ฝาชี มีด ชะนี สาลี่ กีฬา หมี เตารีด แล้วก็มาดูกันนะคะ ใบงานภาษาไทยนะคะ มีด้วยกันอยู่2แผ่น2หน้านะคะ โยงเส้นจับคู่นะคะที่สัมพันธ์กัน อย่างเช่น ไม้ปิงปองนะคะ ต้องคู่กับอะไรเอ่ย มาดูฝั่งนี้ค่ะ มีลูกปิงปองด้วย โยงไปหาลูกปิงปองเลย แปรงฟัน ต้องคู่กับยาสีฟัน หมอนคู่กับเตียงนอน หวีคู่กับผม ไม้แบดมินตันคู่กับลูกขนไก่ วัดและคู่กับเณรนะคะ ฝั่งนี้ด้วยนะคะ โยงเส้นจับคู่ตามภาพเลยนะคะ รูปภาพอ่านว่ามัง มังอะไรดีคะ มังคุด ตัวนี้นกตัวสีดำๆเขาเรียกว่า อีกา ตัวนี้เขาเรียกว่ากิ้งกือ กระปุกออมสินหมูเลย ทุเรียน เข็มมุดนะคะ Kru Elly ขอฝากใบงานไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สถานที่ทำงานของอาชีพต่างๆ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย